สวัสดีครับ วันนี้จะลองเขียน พื้นสำเร็จรูปนะครับ พื้นแพง ที่มี เขียนโดยการใช้ Structure Framing นะครับ ก็เราเริ่มจากการเปิดโปรเจกต์ นะครับ เปิดโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ ลองเขียนเสาคานเอาไว้นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเขียนพื้นสำเร็จ ไว้ตรงนี้นะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันเขียนพื้นสำเร็จนะครับ ไปที่ New Family นะครับ New เลือก Family นะครับ แล้วก็ไปเลือกอตัวนี้นะครับ English ไปเลือกไปหาตัวที่เขียนว่า Structure Framing Beam and Base ตัวนี้นะครับ แล้วก็โอเคเข้ามา เราใช้ Structure Framing เป็นตัวเขียนนะครับ ที่เราเห็นในในตัวนี้เป็น floor plan ของมันมีความยาวนะครับ ความยาวอ่ะตัวนี้มันเป็น มันเป็นโครงสร้างตัวนี้เป็นคานนะครับ แล้วก็มี เส้นตัวนี้เส้นหนึ่งเราเดี๋ยวเราอย่าลบตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้เราลบได้เอาไปดูที่รูป รูปด้านซ้ายนิดหนึ่งนะครับ จะเห็นว่ามันเป็นคานนะครับ คราวนี้เราจะเขียนพื้นสำเร็จเนี่ยเราก็ ลบตัวนี้ทิ้งนะครับ ลบทิ้งซะ แล้วก็ทำการเขียน รูปพื้นสำเร็จขึ้นมานะครับ แต่คราวนี้พื้นสำเร็จเนี่ยตอนเราเขียนเราอยากใช้เขาลดลงไป สิบห้า เซนนะครับ ก็ทำ reference เลย นะครับ เริ่มจากเขียนเรื่องของขนาดก่อนนะครับ เขียนทางซ้ายทางขวานะครับ อย่างนี้ อันนี้บอกถึงความกว้างนะครับ ความกว้าง ใส่ dimension เข้าไป นะครับ ซ้ายขวาลากขึ้นไปนะครับ แล้วก็กดเป็น อี คิว แล้วก็ล็อกด้วยตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้มันเป็นหน่วยมิลนะครับ ถ้าเรา ไม่สะดวกจะเขียนหน่วยมิลนะครับ แล้วก็ไปที่ manage Project Unit เปลี่ยนทศนิยมให้กลายเป็น นะครับทศนิยมนะครับสองตำแหน่งหรือสามตำแหน่งก็แล้วแต่นะครับ เป็นหน่วยเมตรนะครับ โอเคโอเคไป นะฮะ ตัวนี้เป็นความกว้างที่จริงๆพื้นสำเร็จมันไม่มีการเปลี่ยนขนาดนะฮะงั้นเราก็กำหนดให้เขาเป็นตัวนี้เฉลยเป็น ขนาดความกว้างนะครับ อันนี้เป็นความกว้าง แล้วก็เดี๋ยวจะมีความหนาเราก็เอาตัวนี้เป็นความกว้าง ใส่พารามิเตอร์ไปครับ สมมติผม ผมใส่ภาษาไทยเอาไว้ว่าเป็นความกว้างนะครับ เขียน กว้าง นะครับ อันนี้เป็นความกว้างนะครับ แล้วก็ลดลงไป สิบห้า เซนก็ไปที่ create เลือก reference plane นะครับ เขียนลงไปตรงนี้นะครับ อันนี้คือส่วนที่เราจะกดไปจากจากเส้น level นะครับ สิบห้า เซน ผมก็ ใส่ dimension ไป นะครับ เปลี่ยนตัวนี้นะครับเป็น ความลึกถูกไหมครับ เป็นความเป็นความลึก สมมติว่าเป็นความลึกแล้วกัน ความลึก ความลึกตัวนี้เราให้เท่ากับสิบห้านะครับไอ้ตัวนี้สามสิบห้า แล้วก็จะตรงแผ่นนะครับ ตรงแผ่นนี้มีความหนาประมาณประมาณห้าเซนถ้าของใครเป็นเจ็ดเซนก็ ก็แล้วแต่นะครับก็เขียนเพิ่มเข้าไปผมเพิ่มตัวนี้นะครับนี่คือความหนาของแผ่น อันนี้เดี๋ยวผมให้พารามิเตอร์มันเป็นชื่อความหนานะครับ add นะครับ add พารามิเตอร์ไปเป็นหนา หนาห้าเซนพอดีนะครับ ตัวนี้สามสิบห้าอันนี้ห้าอันนี้สิบ สิบห้านะครับไปที่ ไปที่ Family Type ความกว้างเนี่ยเท่ากับจุดสามห้านะครับแผ่นความลึกจุดหนึ่งห้าลึกจากเอ่อ ลึกจากค่าระดับลงไปนะครับแล้วก็ความหนาของแผ่นก็เป็นจุดศูนย์ห้า โอเคโอเคนี่ครับก็เรียบร้อย หลังจากนั้นเนี่ยให้เราไปที่ Extrude เพื่อเขียนแผ่นขึ้นมาใหม่นะครับ ไปที่ Extrude นะครับเลือก Extrusion เขาบอกให้เราเลือก plane นะครับใน plane เราเขียนที่ด้านซ้ายเราก็คลิก plane ให้เป็นซ้ายนะครับจะได้เขียนอยู่ที่หน้าเดิมนี่แหละครับโอเค หลังจากนั้นเลือกคำสั่งสี่เหลี่ยมนะครับเขียนเป็นรูปสี่เหลี่ยม rectangle ตัวนี้นะครับเขียน แล้วก็ล็อก นะครับ จำเป็นต้องล็อกนะครับล็อกโมเดลให้ติดอยู่กับ เส้น reference นะครับแล้วก็ finish เราก็จะได้แผ่น พื้นสำเร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้น เราไปดูที่ แปลนนะครับออยู่ตรงนี้นะครับ ในแปลนซึ่งซึ่งตอนนี้ถ้าเราเขียนเนี่ยเมื่อกี้ตอนที่เราลบจำได้นะครับว่ามันอยู่อยู่เส้นนี้กับเส้นนี้แต่เราอยากจะบอกว่าแผ่นเนี่ยพอเราเขียนตามตำแหน่งปุ๊บก็ให้เขาลดลงมาอีกประมาณสักข้างละห้าเซนนะครับแล้วก็ไป reference ใหม่ ตรงนี้ผมเพิ่ม reference ตรงนี้เข้าไปแต่ว่าไม่ไม่เต็มนะครับให้เราดูว่า ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ผมก็ใส่เอาไว้ที่ห้าเซน นะครับห้าเซน ตัวนี้ก็ คลิกเลยแล้วก็ เป็นห้าเซนตลอดอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ ใส่ไปจุดศูนย์ห้านะครับทุกครั้งที่เขียนให้เขาลดลงไปจุดศูนย์ห้านะครับอ่ะล็อกไว้ก็ได้นะครับ อ่ะตัวนี้ ก็เป็นจุดศูนย์ห้านะครับ แล้วก็คลิกที่ตัว dimension แล้วก็ล็อกไว้ หลังจากนั้นก็มาขยับนะครับ โดยการคลิกลากนะครับแล้วก็เอามาชนนะครับตรงนี้ ปล่อยมือนะครับเมาส์เมาส์ซ้ายนะครับแล้วก็คลิกล็อก เข้ามาตรงห้าเซนที่ผมเลือกนะครับ แล้วก็ล็อก เราก็ save นิดหนึ่งก็ถือเป็นอันเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ผม save ครับขออนุญาต save นิดหนึ่ง save as นะครับเก็บเอาไว้ หาที่เก็บนะครับ ไปหาที่เก็บของเราว่าเราเคยเอาไว้ตรงไหน ก็ไปหาที่เก็บ ผมจะเก็บไว้ในส่วนมากผมจะเก็บไว้ใน Family ของผมก็จะเป็นเรื่องของ Family พื้นยังไม่มีมั้งเอาแปลนก่อนแล้วกัน เซฟเก็บไว้ก่อนนะครับ ในแปลนเนี่ยผมจะให้ใช้เขาใช้ชื่อ Family เดียวว่า plank slab นะครับ ก็เป็น พี เอส นะ พี เอส อาจจะเขียนเป็นเอ่อ structure framing เอาไว้ S F ผมผมจะรู้ผมเขียนด้วยวิธีเออด้วยด้วย family ตัวนี้นะก็เซฟนะครับ แล้วผมก็ส่งโหลด into project ไป โหลดเข้าโปรเจกต์นะครับ ตัวนี้โปรเจกต์ที่หนึ่งในในตัว structure framing เนี่ยพอมันเข้ามาแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้ ถามว่าถ้านั่นแล้วมันอยู่ตรงไหน มันก็อยู่ในนี่ครับ structure แล้วก็เลือก beam ปกตินะครับ มันก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมก็ทำการเขียนขึ้นมาใหม่ ตัวนี้มันชื่อ family นี้ ผมได้ไปเขียนมันก่อนว่าผมอยากจะให้มันชื่ออะไรนะครับ ผมก็คลิกมาตรงนี้ ผมใส่ตรงนี้ก็ type mark นะครับ type mark ข้อดีก็เอาไว้ถอดปริมาณนะครับผมใส่เป็น พี เอส ขอเป็น พี เอส ตัวใหญ่นะครับ อ่าแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ตัวนี้นิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ครับดีครับ ครับ จากที่เราเขียน family ตัวพื้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็โหลด into project เข้ามานะครับ มันก็จะอยู่ใน beam นะครับ อยู่ใน beam นะครับคือตัวนี้ เราก็ลงมือเขียนนะครับลงมือเขียนลองดูนะครับ เขียนตรงตำแหน่งที่ grid line เลยนะครับ นะครับ คลิกลงไปดูคลิกไปดู ตัวนี้ลงมาห้าเซนไอ้ตัวนี้ถ้าหากจะผิดนะครับ เพราะว่าถ้าผมเขียนตรงนี้เนี่ย มันต้องเท่ากับ เท่ากับตัวนี้ลดลงมานะครับแสดงว่ามีการเขียนผิดนิดนึงกลับไปดูนะครับ กลับไปใน Family ตัวนี้นะครับ ต้องลงมาห้าเซนนะครับ เขียนผิดนะครับ ลบ ขออนุญาตลบนิดนึงย้ายนะครับ เปลี่ยนเป็นตรงนี้นะครับ จุดศูนย์ห้านะครับ ตัวนี้ยังอยู่ที่จุดศูนย์ห้าอยู่นะครับ ต้องล็อกนะครับ ต้องล็อก เมื่อกี้ยังไม่ได้ล็อก ผมใช้วิธีการกด align แล้วก็ล็อกโอเค ตัวนี้นะครับ ใส่ dimension นะครับคลิกที่เส้น แล้วก็เปลี่ยนตัวเลขให้เป็นห้าเซนจุดศูนย์ห้านะครับ แล้วก็อ่ะล็อก ลองลองโหลด into project อีกทีนึงนะครับ ไปที่ project เรียบร้อยนะครับ เขาก็จะเขียนให้เรียบร้อย แต่คราวนี้ คานตัวนี้ปกติเนี่ยการเขียนคานมันต้องต่ำลงไปนะครับต่ำจากระดับทั่วๆไปอ่ะสิบห้าเซนผมปรับค่าระดับนิดนึง นะครับให้ค่า z ไปเป็นลบจุด หนึ่งห้า นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับเพราะถ้าเราปรับค่าคานลงไปลบสิบห้านะครับแล้วก็พื้นแผงวางถูกไหมครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ดูนะครับผมก็มูฟ ประมาณนี้ ถ้าเราต้องการเขียนให้เขาไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับอยู่ตรงริมเมื่อตอนเมื่อกี้ทำ Family ก็ให้เขาขยับไปทางริมเลยแล้วก็เขียนทางด้านซ้ายตลอดก็ได้นะครับทำแบบนั้นก็ได้ ลองกลับไปดูที่รูปตัดนิดนึงนะครับ ไปที่รูปตัดนิดนึงจะเห็นว่า จะเห็นว่าตัวแผ่นนะครับเห็นไหมฮะอยู่หลังคานพอดีเลยตอนนี้ต่อไปก็เป็นท็อปปิ้งแล้วก็ปูกระเบื้องนะครับแต่ตอนนี้เราจะทำแค่ตัวนี้ อ่าแล้วกลับที่เดิมครับ หลังจากนั้นก็ใช้ Copy ก็ได้นะครับ Copy เลือก Multiple นะครับ วางอย่างนี้ก็ได้นะครับเราจะได้เห็นว่า พื้นวางไปทางไหนแล้วก็ มีจำนวนเท่าไหร่นะครับเห็นไหมอันนี้ไม่ถึงนะครับแล้วก็ปล่อย เพราะฉะนั้นไอ้ที่มันไม่ถึงแบบนี้นะครับตรงนี้มันก็กลายเป็นว่าเราต้องเทพื้นเพิ่มคราวนี้เราจะเทตรงนี้หรือจะเทตรง เพิ่มส่วนยาวก็ได้ก็เนี่ยก็เป็นหน้าที่ของวิศวกรนะครับว่าเขาจะ ดำเนินการยังไงนะครับ นะครับประมาณนี้ ที่เหลือ copy แล้วก็ เอส เอ ก็ได้นะครับแล้วก็ copy เข้าไปฝั่งนู้น ถ้าเราสมมติว่าเราตรงนี้เราจะทำเป็นพื้น พื้นที่เป็นเหล็กเสริมพื้นสำเร็จนะครับก็ด้านเดียวก็ทำแบบนี้ หรือถ้าใครจะเจาะก็แค่ขยับถูกไหมครับประมาณนี้แค่นี้นะครับก็อันนี้ก็ต้องปรึกษาวิศวกรว่าตรงนี้แผ่นเป็นแบบไหนนะครับ โอเคหลังจากนั้นพอเราทำพื้นสำเร็จตรงนี้เสร็จนะครับ รูปตัดก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นะครับแล้วตัวนี้ก็เป็นพื้นคอนกรีตนะครับ แล้วแต่เรานะครับคราวนี้ไปถึง วิธีการแท็กพื้นเนี่ยเราก็ไปกดแท็กนะครับแล้วก็มาคลิกที่พื้นนะครับ มาคลิกที่พื้น เราคลิกไปสักอันหนึ่งเอาไอ้ตัวไอ้ตัวนี้ไอ้ตัว leader เอาออกครับมันจะได้อยู่เป็นเส้นเดียวแบบนี้ นะครับพออยู่เป็นเส้นเดียวแบบนี้ปุ๊บเราก็มาดูมันมันเป็นชื่อ พี เอส เอส เอฟ ตัวนี้ที่เราเป็นนี้นะครับ ตัวนี้ เราเปลี่ยนครับเราเปลี่ยนตัว ตัวไทยตัวนี้เป็นตัวไทยมันชื่อนี้แต่ว่าเมื่อกี้เราพิมพ์คำว่า พี เอส ไว้ที่ type mark นะครับอ่ะเรากลับไปดูครับตัวนี้ แล้วก็ไปลอง edit ดูครับ ไปลอง edit ดูคลิกไปที่ตัวหนังสือนะครับแล้วก็ลอง edit ว่าตัวหนังสือเนี่ยเราต้องใช้เท่าไหร่อันนี้เป็นสามมิลนะครับเราต้อง replicate มันบอกเอาแค่ประมาณสองอ่ะสมมุติสองมิลนะครับสองมิลไว้นะครับ แล้วปรับตัวนี้เป็นสอง อันนี้คือเปลี่ยนตัวหนังสือนะครับใครสะดวกตัวไหนก็จะจัดการนะครับแล้วก็ตัวนี้เส้นเนี่ยผมไม่ให้เขาแสดงนะครับ ไม่ให้แสดงตัวนี้ อ่ะเสร็จแล้วนะครับผมก็คลิกไปที่ตัวหนังสือแล้วลอง to edit label ดูนะครับ มันชื่อเห็นไหมครับมันชื่อ Thai name เราคลิก Thai name แล้วเราก็เอาออกครับ เอาออกแล้วเราไปเอาตัว Thai mark เข้ามาแทนนะครับ Thai mark นะครับโอเคโอเค อ่ะหลังจากนั้น save นะครับ save save family ตัวเนี้ย ให้มันเป็นชื่อของ ของเอ่อ พี เอส พี เอส นะครับ พื้นสำเร็จนะครับ พี เอส แล้วก็อาจจะเขียนเป็นตัวนี้เลยก็ได้นะครับ มันเป็นชื่อนะครับตัวนี้เป็นเป็นชื่อนี้เอาไว้เอาไว้ตอนเราแท็กให้ว่าพื้นนี้พื้นอื่นมันจะได้เป็นอย่างอื่นเป็นรูปอื่นนะครับแล้วก็โอเค อ่ะเซฟไป นะครับ ชื่อซ้ำนะครับ no file save โอเคเซฟใหม่ save as นะครับ save family ให้ชื่อ พี เอส delete delete ไปครับ พี เอส save นะครับ แล้วโหลด into project เข้าไป ในโปรเจกต์หนึ่ง อันเมื่อกี้เป็น พี เอส นะฮะว่าผมมาติ๊กปุ๊บมันกลายเป็น พี เอส แล้ว เห็นไหมครับ อันนี้ผมลบทิ้งก่อนนะครับ ลบทิ้ง ถ้าผมไปติ๊กตรงนั้นบ้างมันก็จะกลายเป็น Thai mark นะครับ พี เอส แต่ว่าผมเลือกตัวนี้แผ่นนี้แต่มันไปทางด้านนี้เห็นไหมครับ งั้นผมขออนุญาตขยับนิดหนึ่งขยับ ขยับพื้นนะครับ ขยับตัวไอ้ไอ้ตัวสัญลักษณ์ครับ นะครับ edit นะครับ edit นิดนึงเป็น เอาลงมาสักหน่อยประมาณนี้ ยังนะครับเพราะว่าตัวนี้เราติ๊กตัวนี้นะครับไปอีกครึ่งตัว ขออนุญาตไปไป อาจิ้มนะครับแล้วก็เลือก edit ขยับสักครึ่งตัวของเขาประมาณนี้ โหลดไปใหม่ อ๋ออีกนิดหนึ่งนะครับเสียเวลานิดนึงจัดครั้งเดียวจัดตรงนี้เสร็จปุ๊บมันก็หมดปัญหานะครับ โอเคประมาณนี้เราลองประมาณนี้เราลองกันดูนะครับผมกลับไปคลิกเข้าใหม่ กลับกลับไปคลิกใหม่ ดูเหมือนว่าตัวหนังสือมันจะใหญ่นิดหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรเราลองเราลองฝึกดูนะครับคลิกตัวนี้นะครับตัวนี้ผมจะใส่เป็นวงกลม นะครับใส่คำสั่งลายเข้าไป เริ่มเขียนวงกลมติ๊กวงกลมนะครับใส่วงกลมเข้าไปประมาณนี้ สมมติเป็นสัก สามจุดสองจุดสองจุดห้า แล้วกันนะครับ คลิกนะครับให้เป็นสัก สองจุดห้า นะครับ หลังจากนั้นผมก็เขียน เขียนเส้นเข้าไปอีกนะครับ โอเค แล้วก็ลอง mirror ไปฝั่งนู้นนะครับ กลับด้านนะครับ mirror อีกทีหนึ่งใช้ mirror ตัวนี้ ลืมลืมติ๊กออก copy ออกประมาณนี้นะครับ save ไว้นะครับ แล้วส่งกลับไปที่โปรเจกต์ใหม่ เห็นไหมครับ มันก็จะกลายเป็นพื้นที่เป็นบอกว่าทางไปทางด้านนี้นะฮะลองลบลงใส่ใหม่นะครับ นะฮะมันก็จะบิดไปตามนี้นะครับ อันไหนก็ได้ที่เราสะดวก แต่ที่ดูจากตรงนี้เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าตัวหนังสือมัน เอียงๆไม่สวย แล้วก็เหมือนเดิมครับ กลับไปกลับไป move คลิกนะครับ edit edit นะครับ แล้วก็ครอบ ครอบทั้งหมดเลย แล้วก็ move ลงมานิดนึง อ่ะเราลองดูประมาณนี้ โหลดกลับไปใหม่ครับ ก็ลองทำแบบนี้จนกว่ามันจะตรง แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้อ่ะประมาณนี้นะครับ ตรง นะครับ ลองจัดดูก็จะได้ประมาณแบบนี้ครับ อ่ะลองลองลองเขียนกันดูนะครับ ครับ <coughs> ครับ หลังจากเราเขียนแผ่นเสร็จแล้วนะครับ เขียนแผ่นเสร็จแล้วนะครับ รูปก็ประมาณนี้ ผมกำหนดคาน บี หนึ่ง บี สอง ไว้อย่างนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น structure framing คานก็ใช่ด้วยนะครับ อ่ะผมให้ฝากดูตัวนี้นิดนึง ตัวนี้คือ บี สอง นะครับ ถ้าเรา edit type ไปมันก็จะ family มันชื่อนี้นะครับ ตัว type มัน บี สอง อ่าผมต้องการให้เป็น type mark เป็นชื่อ บี สอง ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ดูดูที่ type mark นะครับ เป็น บี สอง ส่วนตัวนี้ บี หนึ่ง ผมลอง edit ดูครับ ผมก็ใช้ชื่อ type mark ตัวนี้นะครับ พิมพ์เข้าไปว่าเป็น บี หนึ่ง ด้วย อ่ะหลังจากนั้นนะครับ ผมจะถอดปริมาณของงานชุดนี้นะครับ เป็นงาน Family ตัว Structure Framing นะครับ ก็ไปที่ View นะครับ เลือก Schedule นะครับ เลือก Schedule Quality ตัวนี้ เรามาดูว่าอ่ามาให้เราไปเลือกในหมวดหมวดของ Structure นะครับ มันจะมี text มีอะไรเลือก Structure แล้วก็ไปดูที่เป็น Structure Framing นะครับ ตัวนี้นะครับ Structure Framing ก็โอเค มันก็จะเป็นหน้าของ Schedule ขึ้นมาแบบนี้ เราต้องการอะไรบ้าง เราต้องการเมื่อกี้เราเขียน type mark ถูกไหมครับ แล้วก็เอา type mark มาอันดับหนึ่งนะครับใส่ type mark เข้ามา เราจะต้องการรู้จำนวนนะครับ ก็เขาเข้ามาจำนวนนะครับ รู้อยากได้ cut นะครับ cut length ก็คือที่มันตัดจริงๆมันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัว length หรือตัวความยาวจริงๆความยาวรวมของเขานะครับ มีไหมลงมาคำว่า length อ่ะ length นี้นะครับ length อันนี้ไม่ใช่ ไอ้ length ที่กินกินกันนะครับ อ่ะประมาณนี้นะผมทำไว้สี่ตัวนะครับอ่ะลองลองเปิดตัวนี้ดู หลังจากที่เราเปิดแล้วนะผมโอเค เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่าผมมี บี หนึ่ง บี สอง มี พี เอส ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาจัดดูครับ ไปที่ setting ดูที่ฟิลเตอร์ก่อนในฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ ไม่ได้ตั้งอะไรเรามาตั้งตัวนี้ครับ sorting and grouping ตัวนี้ ผมลองตัวนี้นะครับอลองให้มันเป็นเรื่องของ Type mark นะครับ แล้วก็รวมให้ด้วย ลองกลับไปดูซินะครับ มันก็เรียงชื่อให้ใหม่นะครับกลับไป sorting grouping ใหม่ ตรงนี้ผมกดที่ footer นะครับ แล้วผมลองโอเค เห็นไหมครับ เขาจะแยก บี หนึ่ง บี สอง แล้วก็ พี เอส มาด้วย แล้วก็ cut length ก็คือความยาวที่เราต้องการใช้ตอนเราตัดนะครับ อันนี้คือ cut ธรรมดาปกติของคานนะครับ บี หนึ่ง ก็คือ สาม เมตรสองเมตรนะฮะดูจากรูปนะครับ ส่วนตัวนี้ให้ดูตัวนี้ครับ พี เอส นะครับ ตัวที่เราใช้จริงๆนี่คือ span นะครับ ความยาว span มัน สาม เมตร แต่ตอนเราสั่งพื้นสำเร็จเนี่ย เราสั่งที่ สองจุดเก้า นะครับ เพราะมันกระเถิบเข้ามาประมาณนี้นะแล้วมันก็ถอดแบบเข้ามา คราวนี้เราอยากจะให้เขารวมอะไรให้อีก เราก็เพิ่มเข้าไป เช่น เราบอกว่าให้เขารวมเรื่องของความยาวตัวนี้ ความยาวนะครับของของคานพวกนี้แล้วก็มาที่เริ่มความยาว แล้วก็ไปที่ length นะครับ ไป format นะครับ length ความยาว แล้วก็ไปที่ให้เขาคำนวณเรื่องของความยาวให้นะครับ แล้วกดโอเค เห็นไหมครับ ก็จะบอกว่า บี หนึ่ง มีทั้งหมดกี่เมตรนะครับ บี สอง มีกี่เมตร แล้วก็ตัวที่เป็น บี เอส เนี่ยเท่าไหร่ เห็นไหมครับจำนวนนะครับสามเมตรยาวนะตัวนี้มีทั้งหมดกี่ท่อน เขาก็มีจำนวนหนึ่งนะครับที่ถ้าเราอยากรู้ว่าเขาตัวนี้มีกี่มีมีเท่าไหร่ด้วย แล้วก็ไปที่ไปเลือกเขามานะครับ แล้วก็เลือกให้เขารวมมาให้ รวม calculator ตัวนี้นะครับ รวมความยาวของเขาก็โอเค เห็นไหมครับ เขาก็จะรวมว่าในพื้นสำเร็จเนี่ยที่ยาวขนาด สองจุดเก้า มีทั้งหมด สิบแปด ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้ ลองลองทำกันดูครับ เพื่อการถอดปริมาณ เมื่อกี้ที่เขียนทั้งหมดเพื่อที่จะโยงมาที่นี่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ